สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ เป็นส่วนราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่กำกับติดตาม ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง ในเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดชัยภูมิทั้ง สิบหก อำเภอ ให้สามารถจัดการศึกษาตามแนวทาง เรียนดีมีความสุข โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จับมือไว้และไปด้วยกัน เพื่อบริการผู้เรียนและประชาชน ดังวิสัยทัศน์ สร้างคนดี มีปัญญา พึ่งพาตนเอง และค่านิยมองค์กร มุ่งผลสัมฤทธิ์ แนวคิดใหม่ บริการด้วยใจ โปร่งใสสะอาด นายชัยวัฒน์ตั้งพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้นำทีมคณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ประกอบด้วย นายประทีปแสงพลรักษา นายภัทรินทร์จันทรัตน์ และนางสาวพิมพิสาชัชวพันธ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่ม ผู้อำนวยการหน่วย และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง สามสิบเจ็ด โรงเรียน ดำเนินการวางแผน จัดตั้งมาตรการ ดำเนินการและจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนา สร้างการมีส่วนร่วมกับเครือข่าย และประเมินการดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้ทำพิธีเปิดโครงการ สุขาดีมีความสุข ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล พร้อมกับส่วนกลางที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Kick Off สุขาดีมีความสุข ซึ่งนายชัยวัฒน์ตั้งพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ เป็นประธานพิธี และติดป้ายสัญลักษณ์โครงการ สุขาดีมีความสุข ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมตรวจเยี่ยมห้องสุขาของโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล เพื่อพัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำห้องสุขาของโรงเรียนในสังกัด ให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย พร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักใช้ บำรุง ดูแลรักษา ห้องน้ำห้องสุขาอย่างถูกวิธี
ค่ะแล้วทางสพฐ มีการดำเนินการแล้วก็จัดการนโยบายนี้ให้แก่สถานศึกษายังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากว่าสพฐมีงบประมาณจำกัดงบประมาณ คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการท่านก็บอกว่า เอาเอางี้ก็แล้วกันนะทุกโรงเรียนให้ concept คือสะอาด concept concept คือให้มาตรฐานเท่ากับระหว่างครูกับนักเรียน แต่โรงเรียนที่เล็กๆที่มีนักเรียนตั้งแต่ แปดสิบคนลงมาถึง แปดสิบคนลงมาเนี่ยจะจัดหนักให้ หนึ่งหมื่นบาท ส่วนเรียนพวกเราเนี่ยให้ผู้บริหารสถานศึกษาให้คณะครูบาอาจารย์ให้พวกเราได้ช่วยช่วยกัน เพื่อให้เด็กมีความสุขด้วยกัน
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิดำเนินการติดตามตรวจเยี่ยมสุขาดีมีความสุขของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง พบว่าสถานศึกษาทุกแห่งมีการดำเนินการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ สถานที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ บริเวณพื้นห้องน้ำห้องสุขาทั้งภายในและภายนอก ไม่เปียกชื้น มีกลิ่นหอมน่าใช้ พร้อมทั้งมีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องสุขาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก เพียงพอและปลอดภัย มีบรรยากาศน่าใช้ น่าประทับใจ
ครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผมหลังจากที่ท่านรองได้ใช้ห้องน้ำแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
อืม รู้สึกสบายสะอาดแล้วก็สะดวกอุ่นใจในการใช้ห้องน้ำที่โรงเรียนแก้งคอวิทยาค่ะ
แล้วมีอะไรอยากให้แนะนำหรือปรับปรุงเพิ่มขึ้นไหมครับผม
อืมถ้ามีแนวปฏิบัติเขียนไว้ที่หน้าห้องน้ำในการใช้ห้องน้ำร่วมกันก็จะดียิ่งขึ้นไปค่ะทั้งนี้เพื่อรักษาความสะอาดร่วมกันค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับผม ความรู้สึกหลังจากที่ใช้ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับผม
รู้สึกว่า ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดดีครับผม
มีอะไรที่อยากให้แบบแนะนำให้ปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
อยากให้น้ำไหล ไหลเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะขาดแคลนนิดนึงครับ
รู้สึกดีและสบายใจมาก ๆ เลยค่ะ มีห้องน้ำสะอาดและใช้ได้สะดวกสุดยอดเลยค่ะ
เราได้ปรับปรุงห้องน้ำของเรานะคะ ได้ทำให้ห้องน้ำน่าเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เราได้ทาสีนะคะ ติดกระจกนะคะ แล้วก็ได้ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ให้มีสุขอนามัยที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ได้ทยอยกันเข้ามาใช้ห้องน้ำนะคะ
เมื่อกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยสพฐมีโครงการสุขาดีมีสุข ก็ทำให้โรงเรียนเราได้พัฒนาห้องน้ำนะครับ คือมีการทาสีมีการทำหลายๆอย่างนะครับทำทำให้ห้องน้ำ มีความสะอาด แล้วก็ นักเรียนก็มีความสุขในการใช้ห้องน้ำ
และเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้จัดพิธีติดโลโก้ สุขาดีมีความสุข ณ ห้องสุขาดีมีความสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ พร้อมทำพิธีมอบป้ายให้กับสถานศึกษาในสังกัด ที่ผ่านการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ตามเป้าหมาย สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนของสถานศึกษา ทำให้การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกของห้องสุขาดีมีความสุข ได้เกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการอย่างมีความสุข พร้อมกันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้รายงานข้อมูลการดำเนินงานโครงการดังกล่าว ผ่านระบบที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข